สวัสดีค่ะครูแก้วนะคะ เราก็พบกันในกิจกรรมนันทนาการการละเล่นไทย วันนี้เราจะมาเล่นหมากเก็บกันค่ะ หมากเก็บอุปกรณ์ก้อนหินห้าลูก ผู้เล่น สามถึงห้า คน วิธีการเล่น ผู้เล่นจะต้องขึ้นร้านเพื่อเก็บคะแนน ใครได้มากกว่าคนนั้นจะได้เป็นผู้เล่นก่อน หมากที่หนึ่งโยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บทีละก้อนห้ามโยนก้อนอื่น หมากที่สองโยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บทีละสองก้อน หมากที่สามโยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บทีละสามก้อนและหนึ่งก้อน หมากที่สี่โยนก้อนหินหนึ่งก้อนแล้วเก็บสี่ก้อนโดยรวบ
สอง
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเล่นหมากเก็บกันเลยค่ะ ประโยชน์จากการเล่นหมากเก็บ ผู้เล่นรู้จักการวางแผนเกิดสมาธิรู้จักการรอคอย เด็กๆสนุกกันไหมคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย